สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป ดูดวงลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ ใครที่ลัคนาราศีตุลหรือวันเกิด ทั้งไทยและแบบตะวันตกตามที่แม่หมอระบุ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้เลยนะคะ คลิปเป็นแบบแรนดอมนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนลัคนาราศีตุล ประจำเดือน มกราคม 66 ปีใหม่ฟ้าใหม่เดือนใหม่เนี่ยคุณจะมีชีวิตมีเรื่องราวความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ สามไม้ หนึ่งไม้เท้า Nine of Cups สองไม้เท้า The Justice เปิดมาฟ้าใหม่เดือนใหม่มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เริ่มต้นทั้งในเรื่องของการงาน เริ่มต้นทั้งในเรื่องของความรักนะคะ การงานแน่นอนที่สุดว่าจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ มีการจับธุรกิจใหม่ หรืออาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานขึ้นสู่ระดับสูงนะคะ ขึ้นสู่ระดับสูง บางคนอาจจะได้งานใหม่เป็นงานที่รอคอยมานานแล้ว เป็นงานที่ สมัครงานเอาไว้นานแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดือนมกราเนี่ยค่ะ คุณจะได้งานสมดังใจหวังนะ งานนี้น่าจะเป็นงานที่จะต้องออกต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน เป็นงานที่คุณรัก เป็นงานที่คุณใฝ่ฝันนะ เป็นงานที่จะนำมาซึ่ง อำนาจและยศศักดิ์ของคุณได้นะคะ ความรักก็เช่นเดียวกันเหมือนว่าในเดือนมกราคมนี้ คุณจะมีความรัก เข้ามานะคะ เป็นรักต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะเป็นรักที่คุณเคยผูกพันกับเขามาก่อนเคยพบเจอมาก่อนก็ได้นะคะ แต่ในเดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะ มีการเริ่มต้นในความรัก ก่อนหน้านั้นความรักของคุณอาจจะดูเหมือนกับว่ามันไม่มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ไหม มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะมันอาจจะแบบลุ่มๆดอนๆนะกึ่งๆกลางๆแต่ในเดือนมกราคมนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่มีความยุติธรรมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ซื่อตรงจริงใจและซื่อสัตย์ต่อกันและอาจจะเป็นความรักที่รอคอยมานานแล้วก็ได้นะคะ เปิดมาสวยและดีเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะอุ้ย The King of Wands นะคะคุณได้ขึ้นสู่ผู้บริหารระดับสูงระดับสูงจริงๆมีการเฉลิมฉลองนะคะการเฉลิมฉลองการรับตำแหน่งใหม่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณทำงานในสายทหารก็ดีตำรวจก็ดีทำในวงงานราชการก็ดีนะคะก็มีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแหละ แล้วถ้าสมัครงานไว้ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นงานผู้บริหารระดับสูงเนี่ยถ้าเป็น เจ้าของธุรกิจ ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจก็จะมีความมั่นคงนะคะมีความมั่นคงThe Tower King of Swords King of Cup ใครที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้เจอ ความผิดหวังหรือความไม่คาดหวังหรือความพลิกล็อกแบบว่ารอคอยจะได้จะได้แล้วมันไม่ได้จะมาจะมาแล้วมันไม่มาเนี่ยนัดหมายคู่รักเอาไว้จะมาจะมาก็ แคล้วคลาดไม่ได้มา งานสัมภาษณ์จะได้จะได้ก็ติดขัดก็ไม่ได้แต่เดือนมกรานี่สมหวังนะจะได้ปุบปับได้แบบไม่คาดคิดได้แบบกระทันหัน รักที่ก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าจะคลาดกันไปก็คลาดกันมาไม่ค่อยได้สุขสมหวังไม่ได้มาเจอกันสักทีเดี๋ยวติดนู่นเดี๋ยวติดนี่เดี๋ยวติดนั่นน่ะ ในเดือนมกรานี้มีเกณฑ์ว่าจะเดินทางมาหาแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดการงานก็เหมือนกัน จากที่มีเกณฑ์ว่าไม่เคยจะได้เลยหรือว่ามีแต่ปัญหาอุปสรรคมีแต่คนแบบ <laughs> ขัดขวางอะไรเงี้ยมีแต่คนไม่เห็นด้วยเนี่ย ในที่สุดแล้วในเดือนมกราคมนี้คุณจะได้รับเลือก ให้ทำงานแบบปุบปับนะแบบปุบปับแบบพลิกล็อกแบบกระทันหันนะคะการเงินการทองจากที่ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะ ธุรกิจใครล้มละลายใครธุรกิจล้มเหลวใครธุรกิจสะดุด ใครธุรกิจถูกโกงหรืออะไรก็ดีนะคะที่ทำให้บางคนอาจจะแบบ ทำงานธุรกิจเจ๊งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าเล่นหุ้นแล้วถูกโกงก็แล้วแต่นะในเดือนมกราคมนี้การเงินการทองของคุณจะขยับขึ้นจะขยับขึ้นนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะการเงินการทองจะดีขึ้นค่ะ Page of Cup นะคะใครที่ปรารถนาอยากจะได้บุตรในเดือนมกราก่อนหน้านั้นทำกิจมาหลายรอบก็ไม่สำเร็จพยายามยังไงก็ไม่สำเร็จเนี่ย ในเดือนมกราคมนี้คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้บุตรสมดังใจหวังนะบุตรเป็นอภิชาติบุตรเป็นบุตรดี ว่านอนสอนง่ายนะคะเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งจิตใจเมตตากรุณานะ สิ่งใดที่คุณคาดฝันน่ะ ในเดือนมกรานี้สิ่งที่คุณคาดฝันสิ่งที่คุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณทำมาแล้วเนี่ย ทำมาตั้งแต่อดีตมาไม่รู้กี่เดือนหรือกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยในเดือนมกราคมนี้ทุกสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ทุกสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะทุกสิ่งที่คุณปรารถนามันจะประสบผลสำเร็จดังใจหวัง ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่แค่โชคชะตาที่เข้ามาช่วยคุณทำให้คุณได้แต่มันหมายถึงความขยันความมีสติปัญญาความเก่งของคุณความตรงของคุณความมุ่งมั่นของคุณเองนะคะที่นำพาสู่ความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานและการเงินที่มันจะปรากฏผลอย่างชัดเจนในเดือนมกราคมนี้แหละนะ ความรักของคุณก็จะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่รักหรือว่ารักที่มันไม่เคยชัดเจนมันจะกลับมาชัดเจนในเดือนมกราคมนี้เขาจะมีการ take action มาหาคุณแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย the death the judgment เห็นไหมโอ้ยบ่วงกรรมสิ้นสุดค่ะมาตอกย้ำได้เลยนะคะว่ากรรมใดๆที่คุณได้เจอมาเนี่ยมันสิ้นสุดลงนะสิ้นสุดลง ไม่ว่ากรรมนั้นคุณจะเจอดาวมฤตยูเข้าแทรกไม่ว่ากรรมนั้นคุณจะเจอภัยพิบัติจะเจอคนโกงคนหลอกลวงคนหักหลังคนอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทุกข์ทรมานใจเนี่ย หรือว่าทำให้คุณล้มเหลวไปก็ดีเนี่ย หรือว่าใครที่โกงคุณก็ดีเนี่ยเขาจะได้รับกรรมของเขาในทันท่วงทีด้วยนะแล้วตัวคุณเองก็หลุดพ้นวิบากกรรมด้วยนะ สองเหรียญ คนรักบางทีอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคนที่เคยผูกพันเคยติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วอาจจะเคยมีประเด็นดราม่าทะเลาะกันบล็อกกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์กันใหม่ คนคนนี้อาจจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะดูใครที่เคยแยกออกจากคนรักหรือทะเลาะกันไปเนี่ย ไม่แน่ว่าในเดือนมกราคมนี้เขาอาจจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณมาเริ่มต้นเปย์คุณมา take action นะคะ take action แสดงความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ไปเลยก็ได้นะ ก่อนหน้านั้นใครที่มีปัญหาทะเลาะวิวาทกันก็ดีในองค์กรก็ดีหรือว่าในที่ทำงานหรือว่าในที่บ้านหรือว่าชิงรักหักสวาทกันก็ดีเนี่ย ปัญหานี้นะมันจะจบสิ้นลงเพราะว่าคุณจะเลือกที่จะ ไม่สนใจคุณเลือกที่จะสละมันนะคะเลือกที่จะไม่เอาใครอยากได้อะไรก็เอาไปคุณก็ไปเริ่มต้นของคุณใหม่เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายถิ่นฐานไปเริ่มต้นชีวิตของใหม่การโยกย้ายถิ่นฐานของคุณในที่นี้เนี่ยอาจจะไปถึงทางไกลเลยก็ได้นะคะบางคนอาจจะไปต่างถิ่นแดนไกลหมายถึงต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศที่มั่นคงการเงินมั่นคงการงานมั่นคงได้เลยนะคะและอาจจะไปพบรักครั้งใหม่ที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นคนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะคนที่อาจจะเคยทะเลาะเคยมีเรื่องจุกจิกกับคุณไปนะคะอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้หรือคนที่เคยทำให้คุณอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก่อนหน้านั้นน่ะแต่ว่าในเดือนมกราคมนี้คุณจะได้รับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะจากที่มันไม่ชัดเจนมันจะกลับกลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนใครที่ติดในเรื่องของคดีความใครที่โดนโกงในเรื่องของทางกฎหมายเนี่ย ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่ป่ะ แต่ในเดือนมกราคมนี้คุณจะชนะความนะคะจะได้รับความเป็นธรรมนะ เห็นไหมก่อนหน้านั้นมีคนทำให้คุณเสียความรู้สึกมีคนแบบหักหลังคุณมีคนแบบ ทรยศคุณน่ะ หรือไม่ก็มีคนกลั่นแกล้งคุณนะคะแต่กรรมเนี่ยมันจะสนองกับคนคนนั้นนะคะคุณจะจบสิ้นบ่วงกรรมตรงนั้นและคุณก็จะออกจากตรงจุดนั้นเพื่อที่จะเดินทางไปอยู่ถิ่นใหม่ในถิ่นใหม่นั้นคุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและพบรักและคุณก็จะมีอิสระด้วยนะคะแบบว่ามีความสุขกับการเริ่มชีวิตใหม่ คุณจะ no สน no care นะคะใครที่มันไม่ดีกับคุณคุณก็ no สน no care คุณก็แบบ ใครอยากได้อะไรคุณก็ให้เขาไปแล้วคุณก็ออกเดินทางของคุณใหม่ ออกไปแบบหลั่นล้าด้วยนะคะออกไปแบบหลั่นล้าโอ้บางคนก็อาจจะเล่นผีเล่นคุณไสยใส่คุณแต่ไม่ต้องห่วงนะเมื่อวิบากกรรมมันจบมันก็คือจบค่ะแม้แต่คุณไสยมนต์ดำก็อาจจะออกจากตัวคุณได้คุณก็อาจจะเจอคนเก่งที่สามารถแก้ถอนของให้คุณได้ที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตคุณถึงแม้คุณจะเป็นผู้เสียสละแต่คุณกลับเป็นผู้ได้รับชัยชนะ คุณเสียสละให้เข้าไปมันก็เหมือนกับคุณตัดบ่วงกรรมของคุณไปนั่นแหละค่ะแล้วคุณก็ไปถิ่นใหม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปสู่ความสำเร็จของคุณอย่างงดงามนะเห็นปะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะบางทีคุณอาจจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองแบบไม่คาดคิดในที่นี้อาจจะเป็นเงินทองมาจากการงานที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจของคุณเอง หรืออาจจะเป็น ธุรกิจการงานที่คุณสมัครงานแล้วได้รับการโปรโมทให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ได้รับเข้าทำงานเป็นงานที่ต้องไปต่างถิ่นต่างแดนงานนั้นจะสร้างรายได้สร้างเงินให้คุณได้มากมายมีเงินเดือนที่สูงนะคะ แล้วคุณอาจจะถูก ได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันนะคะการเสี่ยงโชคใดๆก็อาจจะได้เงินได้ทองได้โชคลาภมาด้วยเช่นเดียวกันเนาะ สิ่งที่คุณพยายามทำไว้ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่จะประกาศชัยชนะประกาศผลสำเร็จนะคะในเดือนมกราคมนี้นะ ความรักเขาบอกว่า อะไรที่คุณได้เสียไปแล้วคุณอย่าไปครุ่นคิดถึงมันอย่าไปเอาใจใส่มันอะไรที่มันเสียไปแล้วอะไรที่มันพลาดไปแล้วอะไรที่มันพลั้งไปแล้วก็ช่างมันนะคะปล่อยมันไปเพราะคุณมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าอยู่นะคะ เราคิดถึงอดีตคิดถึงความผิดพลาดได้แต่เราต้องไม่ฝังตัวเองอยู่กับอดีตแค่นั้นเองเราต้องกล้าที่จะลุกออกมากล้าที่จะเริ่มชีวิตใหม่เมื่อคุณกล้าที่จะเริ่มชีวิตใหม่คุณก็จะเจอความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างงดงามด้วยตัวของคุณเองนะด้วยสองมือของคุณเองเห็นไหมความรักแม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณจะไม่สุขสมหวังก่อนหน้านั้นมันจะมีความผิดพลาดในความรักมีความทุกข์ระทมในความรัก การถูกหลอกถูกลวงในเรื่องของความรักก็ตามแต่ในที่สุดในเดือนมกราคมคุณได้พบรักครั้งใหม่รักที่เติมเต็มในหัวใจ รักที่เขาจะรักคุณอย่างแท้จริงจากจิตใจนะคะที่จะดูแลคุณไปตลอดเขาเรียกว่ารักที่ผูกพันกันทางใจนะคะ The Wheel of Fortune นี่บางคนอาจจะได้โชคลาภ เสี่ยงโชคการเสี่ยงโชคนะแบบชุดใหญ่เลยก็ได้นะคะได้รางวัลชุดใหญ่เลยก็ได้ บางคนก็อาจจะ โยกย้ายถิ่นฐานได้อสังหาริมทรัพย์หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะค่ะเป็นนายหน้าขายที่ดินหรือขายอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้ขายได้เงินจำนวนก้อนใหญ่เลยนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่บางคนก็อาจจะมีเงินก้อนใหญ่ไปซื้อบ้านหลังหรูอยู่เลยก็ได้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ ต่างถิ่นต่างแดนคุณอาจจะไปต่างภาคต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือไปถึงต่างประเทศก็ได้นะคะและคู่ของคุณที่คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ก็เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณเป็นคู่รักพรหมลิขิตคู่รักในอดีตชาติของคุณที่จะ โคจรกลับมาหาคุณหรือโคจรมาพบคุณแล้วคู่คนนี้เนี่ยจะนำโชคลาภการเงินมาให้คุณให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบายด้วยนะคะโอ้ยจบด้วย The Sun เห็นไหม จบวิบากกรรมปุ๊บ The Sun มาทันทีเลยเห็นปะ นี่จบวิบากกรรมจบวิบากกรรม ดูซิสิ่งที่ได้มาคืออะไร โอ้โห หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้า The Wheel of Fortune The Sun อย่างเงี้ยมันจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกล่ะคะความรุ่งโรจน์ ความมีชื่อเสียง ความมีฐานะที่มั่นคง ความมีการงานที่มั่นคงนะคะ ความที่ได้ไปขยับเป็นผู้บริหารระดับสูง ความได้คู่รักเป็นคนมั่งมีนะคะ เป็นคนมั่งมี เป็นคนมียศมีศักดิ์มีตำแหน่งนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่จะนำเงินนำทองนำโชคมาหาคุณด้วยนะคะ แน่นอนที่สุดในเดือนมกรานี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เดือนแห่งการสิ้นสุดกรรมเก่านะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มทั้งดูสิ1 1 1มาเลยอะ1ไม้เท้า1ถ้วย1เหรียญ เริ่มเรื่องงาน เริ่มในเรื่องของความรัก ความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้น งานที่มั่นคง เริ่มในเรื่องของการเงินโชคลาภที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันดูสิ1 1 1 3 1มาครบเลยอ่ะ เป็นการเริ่มต้นจริงๆสมกับที่เป็นเดือนใหม่ปีใหม่ของคุณนะคะงานไปสู่ความมั่นคงระดับผู้บริหารระดับสูงเจ้าของกิจการที่มั่นคงนะคะที่มีชื่อเสียงที่ร่ำรวยไม่ว่าคุณจะทำงานส่วนตัวหรือทำงานธุรกิจกับใครก็ตามคุณจะมีชื่อเสียงเด่งดังนะคะมีอสังหาริมทรัพย์หรือมีรายได้จากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ ความรักคุณก็จะได้คู่ที่ รักคุณอย่างแท้จริงคู่ที่มีชื่อเสียงเด่นดังหล่อสวยรวยนะคะมีงานที่มั่นคงแล้วก็เป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณแล้วเป็นคู่ที่ร่ำรวยที่จะมาดูแลให้เงินให้ทองให้คุณได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายสุขครบถ้วนในทุกด้านของชีวิตได้เลยนะคะโอ้รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เลยค่ะสุขสมหวังนะคะรับเดือนใหม่ปีใหม่ศักราชใหม่นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ